สี่แยกไฟแดง มีคนขายพวงมาลัย แต่สี่ห้องหัวใจ ยังไม่มีใครนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆ ยามเย็นๆ เลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจื้อยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆ เลยครับ มาใหม่ๆ สวยๆ เลยครับ 200 บาทครับ บูชาสององค์ 300 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆ มันๆ เลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆ เลยครับ เก่าๆ ค่ำๆ เลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆ คมๆ เลยครับ หล่อๆ ล่ำๆ เลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระเนื้อดินครับ พระคงลำพูนครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ 200 บาทครับ ก็โดนใจได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เก่าได้ใจเลยครับ200 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่ 8 ครับ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์หูติ่งครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ หลังยันครับ ตอกโค้ดดอกจันครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 10 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ลักเก่าเก่ามันๆเลยครับ รายการที่ 12 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่13ครับ เป็นหล่อโบราณพระแก้วมรกตครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับเลี่ยมประกบ หน้ามองหน้าบูชาครับ200 บาทครับก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่14ครับ เป็นพระขุนแผนนั่งหัวกะโหลกครับ ถือดาบฟ้าฟื้นอุ้มกุมารทองครับ เนื้อดินเก่าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับด้านหลังเป็นภาษาจีนครับ รายการที่16ครับเป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ใต้ฐานแทงตะไบด้วยครับ ตะไบหยาบครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับออกเนื้อกายศาสตร์เลยครับ รายการที่ 20 ครับ เป็นพระสมเด็จคะแนนครับ พิมพ์ปกโพครับ เนื้อผงเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ 21 ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ มันต่อเผือกเลยครับ ยิ่งมันไปใหญ่เลยครับ สวยสวยคมคมครับ บาดตาบาดใจครับ รายการที่ 22 ครับ เป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ 2 in 1 ครับ ซื้อ 1 เหมือนได้ 2 ครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นเหรียญเสมาครับ หลวงพ่อหยอดครับ วัดแก้วเจริญครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รุ่นอายุ 84 ปีครับ เหรียญสวยๆ คมๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 27 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับจังหวัดพิจิตรครับ เมืองชาละวันครับ รายการที่ 28 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับหลังพัดยศครับ วัดดอนยายหอมครับนครปฐมครับ ปีพ.ศ. 2506 ครับ เหรียญกะไหล่เงินครับ รายการที่ 30 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นเหรียญหล่อครับ เหรียญหล่อหลังยันหลวงพ่อแพรครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับสิงห์บุรีครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่เมืองกำแพงเพชรครับ เมืองคนแก่งครับ รายการที่ 33 ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จฐานสิงห์ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับเก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นวลนวลแน่นแน่นเลยครับ รายการที่34ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ รายการที่35ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่36ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ รายการที่37ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่38ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่39ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่40ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ สวยงาม เก่าๆอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่41ครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักหลังยันเก่าครับเก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่42ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นวลนวลแน่นแน่นเก่าเก่าเลยครับ เก่าเก่ามันมันเลยครับ รายการที่ 43 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ 44 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยงามอย่างนี้ก็ 200 บาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า 200 บาทจัดไปได้เลย รายการที่ 45 ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ